มีคนใช้ชื่อเสียงของชาคริตขายทุเรียน เสียหายกว่า ห้าสิบ ล้าน ถูกคนแอบอ้างชื่อขายทุเรียน ชาคริตแย้มนามออกมาโพสต์เตือนภัยลูกค้าและแฟนคลับ หลังมีคนอ้างชื่อขายทุเรียนสำหรับชาคริตแย้มนาม โดยเจ้าตัวออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ พร้อมเผยมูลค่าความเสียหายที่คนโอนเงินให้มิจฉาชีพอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทหรือมากกว่านั้น โดยชาคริตเผยว่า ร้ายมาก ตอนนี้มิจฉาชีพไม่รู้อยู่ที่ไหน เขาแอบอ้างเป็นเพจเราว่าเป็นโปรโมชั่น แล้วชื่อบัญชีโอนไปบัญชีส่วนบุคคล มูลค่าความเสียหายจากลูกค้าที่เสียรู้หลายสิบล้าน ที่ได้ไปน่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน มีเป็นสิบสิบเพจเลย เหมือนใช้เพจนี้อิ่มแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆ ส่วนตัวกำลังดำเนินการอยู่ คุยกับตำรวจอยู่ ขั้นตอนมันไม่ใช่ง่ายๆ ที่สำคัญก็อยากให้คนที่เป็นผู้เสียหายมารวมตัวกันเพื่อไปแจ้งความด้วยกัน เพื่อให้มันเปิดเป็นคดีได้ เพราะฝั่งของผมมันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ อ้างในเรื่องของการใช้ชื่อเสียง แต่ผมไม่ได้ถูกหลอกเงินไป อันนี้ก็เรียนผู้เสียหายที่เป็นลูกค้าถูกเขาหลอก คุณต้องแจ้งความนะครับ บางทีเงินไม่กี่ร้อยบาทที่คุณคิดว่าเสียเวลา มันรวมๆกันแล้วเป็นเท่าไหร่ สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือ เราระดมผู้เสียหายหลายๆคนมา บางคนน่าสงสารมาก เขาเก็บเงินมา เขาเป็นแฟนคลับแล้วมาซื้ออ่ะ มันแย่มากเลย